สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในรายการ เอ้ยไม่ใช่ดิตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในช่อง BXS ราชาหัวหมา และก็อยู่ในรายการ ไร้สาระ อยู่ในรายการไร้สาระเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคลิปก็คือรายการไร้สาระเนี่ยผมจะทำแบบ หลายๆคลิปติดต่อกันเลยนะครับเพราะว่า แบบทำคลิปเกม Free Fire มาเยอะแล้วไงก็เลยจะเปลี่ยนแนวบ้างก็คือเป็นรายการแบบเนี้ยรายการนู่นรายการนี้นะครับ แต่ผมจะทำรายการ ไร้สาระไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคิดรายการอีกว่าจะทำรายการอะไร และไร้สาระคลิปนี้เราจะมาดูเกมปัญญาอ่อนของพี่ชีวาสกันนะครับ เราจะมาดูเกมปัญญาอ่อนของพี่ชีวาสนะครับ จากช่องชีวาสนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพิ่งกินข้าวมาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยดีกว่า วางไมค์ไว้ก่อน ได้ละ
จะค้างมันจะกระตุกหรือเปล่าเนี่ยครับ คอมเครื่องละแสนเนี่ย
คือคลิปปัญญาอ่อนนะ คลิปปัญญาอ่อนเนี่ย เกมเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกแต่พี่ชีวะเขาเล่นแล้วมันโคตรปัญญาอ่อนด้วย
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตได้ยินเสียงตะกี้แล้วใช่ไหม ใช่นี่ครับ ประทัด simulator ดอกไม้ไฟ simulator นี่ครับ คิดยังไง
คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะก็คือเกมปัญญา ทุยปัญญาอ่อนของพี่ชีวะเนี่ยมันจะมี 4 EP มันจะมี 4 EP แล้วผมค่อยทำเป็นตอนๆแล้วกันอันนี้คือไร้สาระของผมเป็น EP 3ถ้าเพิ่มไปอีก4ก็เป็น ถึง EP 6เลยนะมันถึง EP 6เลยนะ ไปดูต่อ
ถ้าเห็นคนอย่างผมเนี่ยที่อายุประมาณ30ต้นๆไปซื้อประทัดแล้วมาจุดเล่นเนี่ย
แย่เนี่ยแย่
ตอนเด็กๆผมชอบเล่นมากนี่ครับเคยจุดยัดกระป๋องแล้วก็โยน
ข้ามดีกว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจะลองจากลูกเล็กๆก่อนนะครับประทัดลูกเล็กๆ Snapper ไว้เหรอเดี๋ยว Lady Finger ก่อนแล้วกัน Lady Finger จุด
ไหนดูดิมันจะปัญญาอ่อนขนาดไหน ปะทะเที่ยอะไรมันนะ
ไม่ได้ผลนี่ครับ Lady Finger ไม่ได้ผล Cocken Ruler Ruly รูนั่นแหละจะรู้อะไรก็ช่าง ไป
ไป อุ้ยเหี้ย
อู้หู
หูจะแตก เสียงเท่าไหร่โอ้เสียงเต็ม
นี่ยังแรง
เสียงเต็มเลย
เอา
หูจะแตก
อีกสักทีอีกสักทีแรงมาก
โคตรแรง หูแม่งจะแตกอยู่แล้วเกมปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แรงจริงๆพูดถึงประทัดแรงๆนะครับบ้านเราก็สามเหลี่ยมอีกอันนึงคือลูกบอลโอเค
อะไรอะ ลูกหัวกะโหลกประทัดหัวกะโหลก
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเหี้ยหูจะแตก <laughs> จะเป็นยังไง
มึงประทัดหรือไดนาไมต์ รถแม่งแหกนะครับ ตายแล้วรถแหกหมด
ประทัดคุยเลยวะนะ
ถ้ามึงระเบิดแรงแบบนี้เนี่ย รถแหกเลยนะครับ
แหกมากๆเลยพี่ชีวงชีวา
โอเคหมวดต่อไปเดี๋ยวเราไปดูดอกไม้ไฟกัน ละสี
ไปดูตอนจุดเลยดีกว่ามาละ
โอเค
โอ้ขึ้นพร้อมกันซะด้วย
โอเคโอเคไอ้นี้อะไรวะเนี่ย
อะไรไม่รู้พี่อย่ามาถามผมเลย
โอเค
อะไรวะน่ะ
สวยอยู่นะสวยอยู่โอเค
มันก็สวยนั่นแหละ
อือหือ
ถึงมันจะปัญญาอ่อนแต่มันก็สวย
อือหือ อือหือ เอาอันนั้น เฮ้ยไอ้ตะกี้อะไรวะ
ถึงมันจะปัญญาอ่อนแต่มันก็สวย
โอเคโอ้สวยมาก เสียงดีมากนะครับ หมดยังเนี่ยหมดแล้ว
โคตรสวยอะ
โอเค ถูกใจวัยเด็กแก่อย่างผมเนี่ย
เด็กแก่เหี้ยอะไรพี่
เด็กแก่อายุ32ที่อยากเล่นกระโพกเนี่ย แต่ถ้าผมเดินไปซื้อมันก็ยังไงยังไงอยู่เดี๋ยวมีอันที่ น่าสนใจอยู่ 2-3 อันนะแป๊บหนึ่ง
โอ้พวกเค้ก
โอเค จะเป็นยังไง
2021 ด้วย
ไอ้พวกเค้กเนี่ย โอ้โห
โคตรสวย แต่มันปัญญาอ่อน
โอเคโอเค
ไร้สาระ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้ โห
2021 มันปีที่แล้วหนุน หูจะแตกแล้ว
ยังไม่หมดอีกยังไม่หมดโอ้โหอันสุดท้าย
และ มันปัญญาอ่อนแต่มันสวย
งานประจำจังหวัดอ่ะมึงคิดชิดซ้ายเลยมึงเจอเกมนี้นะ สุดยอด โพเพนแทง ถังน้ำมันเนี่ยไม่สิถังก๊าซโพเพน
ก๊าซโพเพน
เดี๋ยวขอลากเข้าไปข้างในหน่อย
แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง มาท่านผู้ชมเมื่อกี้ออกไปชิงช่องแล้วก็กลับมันดูเหมือนเดิม ดูไร้สาระ ไป
ไม่ต้องลากอะไรทั้งสิ้น เราขี้เกียจลากเพราะฉะนั้น
ขี้เกียจแล้วก็ไม่ต้องล่าสิพี่
จุดเลย แลนหำแลนแลนแลน
โอ้ยที่แสบตา โคตรดัง เหี้ยแหกหมดไอ้สัตว์พังหมด พังหมดไฟไหม้
วินาศสันตโรเนี่ยแหม เฮ้ยโพเพนแม่งโหดว่ะ
เสียงหัวเราะโคตรกวนตีนอ่ะ
โอ เคเฮ้ย นึกถึง Minecraft ว่ะ
เสียงหัวเราะโคตรกวนตีนเลย
Minecraft ที่ผมวางระเบิดเป็นล้านลูกอะ
ปัญญาอ่อน ไร้สาระ
ถ้าเราวาง propane เยอะๆจะเป็นยังไงวะ
จะเป็นยังไงล่ะก็แสบตาสิ
โอเคแล้วก็อันนี้อีกสักที่หนึ่ง
ไม่ตกครับท่านผู้ชม
เป็นตัวจุดชนวน แล้วก็
ฮะ
เราต้องมีปรากฏการณ์อะไรเล็กๆ
มาแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้ยายเรียก
Lady Finger
ไปต่อ
จุดเล็กๆเนี่ยที่จะทำให้ระเบิดใหญ่ๆไปเลย Lady Finger
มันต้องใหญ่อยู่แล้วแหละมันเยอะไง
แป๊ก
น่าโคตรกวนตีน
แป๊ก ไม่ระเบิดให้มันรู้ไปทีนี้ โอเคประธานจะเปิดงานนะณทีนี้ แล้วก็ตามไปด้วย มหากรรม
มหากรรมมหากรรม ระเบิด
ไม่
น่ะ
ว้าว
โคตรแสบตาโว้ว แสงสว่างโอ้ทั้งไฟฉายทั้งแสงในโทรศัพท์ ไฟไหม้หมดเลย
แผ่นดินไหว simulator เนี่ย
แผ่นดินไหว simulator
Earthshake simulator
สรุปมันแผ่นดินไหวหรือ
โอเคผมว่า
โอเชคเนี่ย
เราเปลี่ยน map กันดีกว่าเนี่ย ไปหาอะไรที่โล่งๆกัน แล้วเรามาจัดหนักจัดเต็มเพื่อปิดคลิปกันดีกว่า
จะปิดคลิปแล้ว
เฮ้ยสุดยอดว่ะ ยังชอบ มีด่านที่ชื่อว่า flat นะครับก็คือว่าโล่งๆเตียนๆนะครับเอาอันนี้ดีกว่า โอเค โล่งมากเตียนมากเดี๋ยวผมขอวางพวกพลุแป๊บหนึ่งเนี่ยเอาแบบ เต็มเตียบชีวิตไปเลย propane tank จัดไปหนักๆ
มันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย เมาส์มันจะพังก่อนไหมท่านผู้ชม ดูเสียงเมาส์ ตอนนี้ผมโฟกัสเสียงเมาส์ กองคุยเลยวะเนี่ย
โอเคพลุทีนี้พลุ
อันนี้โพเป็นแดง นึกว่ากองขี้หมายักษ์ นึกว่ากองขี้หมายักษ์
โพเพนแทงนั่นโอเคพลุอันไหนที่มันเวอร์วังสุดๆวะ เอามันทุกอันทั้งนั้น
เอามาทุกอันเลยเหรอวะ มา
โอเคและนี่คือตัวจุดชนวนนะครับ
อัน พวกนี้น่าจะเป็นผู้ของต่างประเทศนะมั้งเพราะของไทยมันไม่มีแต่บางอันของไทยยังมี
เอาเป็น ไฟแครกเกอร์ ตัวเดิมของเรานะครับ
บางอันของไทยมี
ดูมบูมนั่นเอง แล้วก็ พิธีของประธานเนี่ยอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็เชื่อมมันเข้าด้วยกันเอาเป็นสายระดับมีเดียม
ข้ามเลยดีกว่ามา เออ แสบตา โอ้ แสบหูอีก
เฮ้ยไม่มีอะไรพุ่งมาทางนี้ด้วย
หูจะแตก หูจะแตก
โอเคโอเค
หูแตกที่มอนิเตอร์
โอเคโอเค โอเคโอเค
หูแตกที่มอนิเตอร์
ว้าว ว้าว
ผมควรลดเสียงนะเนี่ยไม่ควรไม่ต้องลดเสียงพอละ
ว้าว
แบตใกล้จะหมดแล้วด้วยช่างแม่ง ค่อยชาร์จ หมด
ยังไหวอยู่เนี่ย ยังไหวอยู่
ละ
ถ้าเป็นใน Gmod ผมว่าเดี้ยงแล้วแน่นอนเนี่ยแบบนี้
หมดแล้ว
เดี๋ยวเช็ค GPU แป๊บหนึ่ง ทำไม GPU ไม่วิ่ง
โอเค ได้ดูคลิปปัญญาอ่อนของพี่ชีวะไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างวะ เกมปัญญาอ่อนของพี่ชีวะเนี่ยเกมพลุเนี่ย โอ้ยหูฟังเป็นควยเลยเนี่ย กูใช้มาหลายเดือนมันเพิ่งจะเป็นมันเพิ่งจะเอาจะพังอยู่แล้วเนี่ย มา เรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจากรายการไร้สาระแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไร้สาระ EP หน้าเราจะไปดูคลิปปัญญาไปดู พี่ชีวาเล่นเกมปัญญาอ่อน EP 2นะครับคือเกมนี้แหละแต่มันจะปัญญาอ่อน คือมันปัญญาอ่อนแต่มันสวยเว้ยภาพมันสวยเกมมันปัญญาอ่อน สำหรับคลิปนี้ไม่แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากที่รับชมรับฟังมาจนถึง ช่วงสุดท้ายนะครับก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับท่านผู้ชม บาย